เดินริมถนนคิดว่าปลอดภัยไหมคือไปสำรวจความเห็นของคนกรุงเทพอ่ะคุณ
ค่ะ
ครับ
แชมป์ชอบเดินไหม
ผมเดินทุกวันกำลังจะอยากให้บอกปัญหาไหมว่าเจออะไรบ้าง
เออ
มีอะไรบ้าง
กระเบื้องอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีบางทีมันก็ไม่มีไม่เท่ากันน้ำขังเหยียบทีน้ำกระเด็นอะไรแบบเนี้ย
อ่า อ่า เออ
ค่ะ
ถูกไหม
มอเตอร์ไซค์ชอบขี่บนทางเท้า
นี่ก็ปัญหาคุณ
เออ
เออ
ออนไม่ค่อยเดินเนาะ
<chuckles> ไม่ค่อยเดิน
คือเอาจริงผมว่าหลายคนอยากเดินแต่ว่าด้วยสภาพอากาศ
อา
ด้วยสภาพของถนนอย่างผมก็เป็นคนชอบเดิน
ค่ะ
ครับ
เดินไปเดินมาบนริมฟุตบาทสุดท้ายมันบางทีแบบต้องไปเดินบนถนนน่ะ
เออใช่
เพราะริมฟุตบาทมันแคบแล้วก็มีของมาตั้งขวาง
ของขาย
อา
เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วมี
เออ นี่ไอ้แบบนี้
ดูสภาพ
คนบอกไง
เลยปัญหานี้เลย
สิคะ
บอกว่าเนี่ยเหมือนกับโดนวางระเบิดเอาไว้
<laughs> ใช่
เหยียบบางทีมีน้ำด้วย
เออ
เออ
กระเด็นใส่หน้าบ้างใส่เราบ้างใส่คนอื่นบ้างนี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงกับทางเท้าที่เกิดขึ้นในกทมแต่ว่าไม่ใช่ทุกจุดเป็นแบบนี้บางจุดจุดไหนดีดีก็ดีดีคุณผู้ชมครับแต่จุดไหนที่เป็นปัญหาก็เป็นปัญหาเยอะจริงๆตอนนี้กทมก็เลยมีโครงการขึ้นมาว่า
ครับ เออ
กทมกรุงเทพมหานครเมืองเดินได้เดินดีคุณผู้ชมครับคือเดินอ่ะมันก็ดีแหละเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้ามันไม่ได้ร้อนมากหรือมันไม่ได้ไกลมากหรือถ้ามันไม่มีฝุ่น PM 2.5 ถูกไหมเดินตอนเช้าได้ออกกำลังกายด้วยนะครับรองผู้ว่ากทมบอกอย่างนี้ว่าจากการวิเคราะห์การเดินปัจจุบันของคนกรุงเทพเนี่ย
เราก็อยากเดิน อืม
คนส่วนใหญ่ พร้อมเดินเท้า ขึ้นรถสาธารณะมากกว่าการขับรถนะ 58.2% แต่เวลาเดินจริงสิ่งที่คิดโอ้ชิลๆเดินชมวิวสองข้างทางนั่นคือสิ่งที่คิด
ค่ะ
แต่สิ่งที่เจอปรากฏปัญหาบนทางเท้ามันเยอะ เดินไปเดินมาเกิดอุบัติเหตุบนทางเท้าบ้างทางเท้าไม่ต่อเนื่องเอาตอนแรกก็เดินมาดีๆพื้นเรียบๆสุดท้ายไปเดินบนอะไรก็ไม่รู้เหล่านี้สภาพแวดล้อมไม่สวยงามและความสกปรกนะครับที่ผ่านมากทมปรับปรุงทางเท้าไปซ่อมจุดที่มันเสียหายย้ายสิ่งกีดขวางออกแล้วก็โดยเฉพาะรอบสถานีรถไฟฟ้าเพราะว่าคนลงสถานี
อืม ค่ะ
1 กิโลเมตรเนี่ยเขาพยายามปรับปรุงทางเท้าให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็กทมตั้งเป้าว่าเดี๋ยวจะปรับปรุงทางเท้าให้มันสมบูรณ์ ระยะทาง 1,000 กิโลเมตร
โอ้โฮเสร็จปีไหนเนี่ย
ปี 69 อีก 3
โอ้
อืม
ปี
ไม่นานไม่นานถ้าทำจริงก็ดี
อีก 3 ปีค่อยเดินไปทำงาน
เออ
<laughs> เดินไหวเหรอคะบางบ้านไม่ได้มีแบบจุดรถโดยสารสาธารณะ
ลำบาก
เออ
ใช่ไหมก็ต้องขับรถนะคะขณะเดียวกันไม่ใช่แค่นี้นะกรุงเทพมหานครบอกว่าเมืองเดินได้เมืองเดินดีเนี่ยจะมี3โครงการใหญ่ๆด้วยกันคุณผู้ชมลองฟังดูว่าเป็นเส้นทางแถวบ้านคุณผู้ชมหรือเปล่านะคะจะปรับปรุงทางเท้าสุขุมวิทซอย1ถึง107เลยนะ
โอ
ครับ
้
ยาว2ฝั่งเนี่ย25 กิโลเมตร2ทำสกายวอล์กราชวิถีเชื่อมต่อ7โรงพยาบาลหลักอันนี้ดีเหมือนกันเนาะ
เออ
จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถึงถนนพระราม6ค่ะและ3ก็คือการทำหลังคาคลุมทางเดินกันแดดกันฝน
อันนี้ก็ดี
อันนี้ก็ดีค่ะแล้วคุณวิษณุบอกว่าต่อไปทางเท้าในกรุงเทพเนี่ยต้องไม่ใช่แค่เดินได้และเดินดีเพียงอย่างเดียวนะแต่มันต้องมีความน่าเดินด้วยค่ะ
การแรกการคือการปรับปรุงทางเท้าคือเราอยากให้ทางเท้าเนี่ยไม่ใช่แค่เดินได้เดินดีอย่างเดียว ต้องน่าเดินด้วยและน่าเดินตามหมายถึงปรับภูมิทัศน์ด้วยนะครับมีการปลูกต้นไม้รถไฟฟ้าแสงสว่างนะครับไม่ใช่สว่างเดียวต้องดูดีด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อทำให้ทางเท้าเราเดินได้เดินดีและน่าเดิน
อ่ะล่าสุดครับส่งทีมข่าวไปสำรวจความคิดเห็นคนใช้ทางเท้านะคุณผู้ชมเสียงสะท้อนส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าเอาง่ายๆเลยนะขอผิวทางเท้าแบบเรียบๆได้ไหม
ครับ
smooth หน่อยเวลาเดินเนี่ยเจอเหมือนกันก็คือพื้นทางเท้าเนี่ยมันไม่เสมอกันเนี่ยแผ่นกระเบื้องต่างๆนะบางแผ่นก็หลุดบางแผ่นก็มีน้ำเข้าไปขังเหยียบทีน้ำก็กระเซ็นขึ้นมาเปื้อนเสื้อผ้า
เออ เออ ใช่
จะถึงออฟฟิศอยู่แล้ว
สกปรกละ
นะฮะนอกจากนั้นครับบางจุดมันแคบ ต้องมาเดินบนถนน บางจุดพี่วินด้วยความเคารพนะพี่นะ
ยึด
พี่วินก็ขี่บนทางเท้านะฮะ
ไปด้วย
ยึดไปเลยบางจุดก็เอาร้านค้ามาตั้งขายของเพราะฉะนั้นทางเท้ามันควรเอาไว้เดินอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
เออ
เวลาเดินนะคะก็ทางเท้าก็จะแคบนิดนึงนะคะ อาจจะมีร้านค้าหรือว่ามอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านอะไรเงี้ยเราต้องคอยหลบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางที่ก็จะมีแบบขรุขระนิดนึงอาจจะต้องแบบบางวันก็สะดุดล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้แก้ไขตรงนี้อะค่ะ
ผิวถนนไม่ค่อยดีค่ะ มันเป็นแบบว่าขรุขระหน่อยอะไรเงี้ยทำให้คนล้มได้อะค่ะ ค่ะ ใช่ตัวเองเคยล้มเหมือนกัน อยากทำให้มันเรียบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆอย่างแล้วเวลาฝนตกอะไรเงี้ยถนนบางทีมันก็ไม่ดีอะตามซอยตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเงี้ยทำให้คนล้มได้
อ่ะ ผมในฐานะที่เป็นคนใช้ทางเท้าทุกวัน และเมื่อวันก่อนไปเที่ยวที่สวนลุมครับงานกาชาดนี่
ครับ เออ
คลิปนี้ผมถ่ายเองนะ
อ่า
อา
คืออันเนี้ยคือทางเท้าริมสวนลุม
ครับ
ตอนที่เดินออกมาจากประตูสวนลุมเพื่อที่จะไปรถไฟฟ้า
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมลองดูเองแล้วกันตามภาพ ฟุตบาทไทยบางจุดนี่ไม่มีละตัวหนอน
อืม
บางจุดก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะฮะถ้าสมมติผู้เฒ่าผู้แก่ที่ไปเที่ยวงานกาชาดอ่ะ
ครับ
อืม
คุณพ่อผมมาเดินตามหลังผมเนี่ย
สะดุดไหมล่ะ
อืม
บ่นตลอดทางเลย
เนาะ
<laughs> นี่ดูดเสียงออกเหรอคะ
นะบอก ขออนุญาตดูดเสียงออกหน่อยนะคือพ่อก็ฝากไปถึงผู้ว่าชัชชาติเหมือนกันนะฮะ
<laughs>
ค่ะ
ลองดูนะครับทางเท้าของกรุงเทพมหานครที่เป็นเมืองหลวงแล้วโดยเฉพาะงานกาชาดที่คนไปเที่ยวกันเยอะๆ
ครับ
อืม
สงสารจริงๆโดยเฉพาะบางคนเนี่ยที่เดินอยู่ตามหลังผมนะ
อ่า
ค่ะ
ได้ทีวีได้พัดลมมาอย่างเงี้ยต้องแบกก็เดิน
โอ้โฮแบกยังไง
เออเออ
ทางเท้าแบบเนี้ย
ดูลำบาก
มันลำบากนะครับ
เนาะอ่ะเดี๋ยวปี69
ค่ะ
เดี๋ยวอีก3ปีเราจะเอามาเทียบ
นับนิ้ว7 8 9
อีก3ปีเดี๋ยวให้คุณแชมป์กลับไปเดินที่เดิม
<laughs> ได้
ดูว่าเปลี่ยนแล้วยังนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
ค่ะ
อ่ะ